สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันพาเพื่อนต่างชาติมาเที่ยวไทยจะเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ นี่มาไทยทั้งทีไม่ได้เจอกันนานเลย เดี๋ยวฉันจะพาไปกินส้มตำบอกเลยว่าแซ่บมาก What is ส้มตำส้มตำส้มตำมันเป็นอาหารทางภาคอีสานนะมันอร่อยอร่อย คือฉันนั้นรู้จักใช่ไหมแล้วฉันก็ไปลองกินทำไมต้องพูดสำเนียงนี้ด้วย คือฉันไปลองกินแล้วบอกเลยว่ามันอร่อยมาก แล้วร้านป้าเขานะแซ่บมากเลย คืออะไร เอิ่มพาพยาพาพยาก็ก็ก็พยาพาพยาพาพยาโตโตตำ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 พาพยาตำ <laughs> จะรู้เรื่องไหมอะ เอิ่มในใน นี่นี่มาดูเลยร้านนี้อร่อยอร่อย มาดูฝั่งนี้ มาดูฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ง่ายกว่า นี่ไง อ้าวไม่ใช่ มาผิดร้าน ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อ๋อ ร้านเจ๊คนนั้นก็อร่อยเหมือนกัน มานี่มานี่ นี่นี่เดี๋ยวพามาลองกิน แล้วบอกเลยนะว่า พอกินส้มตำเสร็จเดี๋ยวพามากินมะม่วงปลาหวานด้วย บอกเลยว่าอร่อยอร่อยค่ะ อ้าว นี่พาเพื่อนมาเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ หนูจะพาเพื่อนเขามาลองกินส้มตำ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 มานี่จ้ะส้มตำเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะขอสั่งเมนูหน่อยนะคะหาส้มตำไม่เจอค่ะโทษทีนะคะ โอเคส้มตำอยู่ไหนอ่ะ อ่ะ นี่จ้ะส้มตำลองกินเลยกับน้ำที่แบบว่าไม่ได้เย็นมากได้ข่าวว่าช่วงนี้ไอไอนิดนึงใช่ไหมใช่ใช่ใช่ yes yes อ้าวนี่เพื่อนต่างชาติเหรอ โอ้โห ตัวสูงกว่าหนูขนาดนี้ ใช่ค่ะเพื่อนต่างชาติโอ้ตอนแรกก็คิดแบบว่าจะเป็นเพื่อนที่มาเที่ยวด้วยอะไรแบบนี้เฉยๆ ลองกินเลยอ้าวรสชาติงงงๆโอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดมาก เผ็ดมากมากอ่ะกินน้ำสิ กินน้ำ เอ้า สั่งแพนเค้กมาตั้งแต่เมื่อไหร่ แพนเค้กหรือพายก็ไม่รู้ อ๋อ เพื่อนสั่งนะจ๊ะ อือหือ โอ้ยเผ็ดแต่อร่อยอ่ะ อือหือ ฉันไม่คิดแล้วมันเผ็ดเกินไป อ๋อเหรอ ใช่ อันนั้นมันไม่ใช่มะม่วงน้ำปลาหวาน ฮะ ไม่ใช่มะม่วงน้ำปลาหวาน ใช่ มันไม่ใช่มะม่วงน้ำปลาหวาน นี่เดี๋ยวจะพามากินมะม่วงน้ำปลาหวานของจริงๆ แต่ฉันอยากกินไอศกรีม อ่ะ เดี๋ยวซื้อมาให้นะ เอารสอะไรดีจ๊ะ เอารสอะไร รสสตรอเบอรี่ เอารสสตรอเบอรี่ โอเค โอ้ยมะม่วงน้ำปลาหวานอยู่ไหนคะเจ๊ เล่นๆไปเดี๋ยวก็เจอเองแล้วจ้า อะไรเนี่ย ฉันต้องการมะม่วงน้ำปลาหวานหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนสีเขียวนี่ เอ้า อือหือ น่ากินไหมเนี่ย อ่ะ คิดซะว่านี่มันคือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อือหือ เจ๊ก็เนาะ ไม่เป็นไร อ่ะ นั้นกินไอติมรอไปก่อนนะ เดี๋ยวขอหาเมนูก่อน อ๋อ วันนี้มะม่วงน้ำปลาหวานหมดนะจ้า อ้าว แต่มีแต่มะม่วงที่ แบบว่าน้ำปลาหวานหมดละกัน แต่ว่ายังมีมะม่วงอยู่ประมาณนี้จะลูกนึง แต่ลูกเล็กอะ ไม่เป็นไรค่ะ แค่จะให้เพื่อนชิมเฉยๆ อ่ะ นี่จะเป็นเซตสีเขียว อ่ะ หนูก็ต้องนึกภาพว่าเป็นเซตสีเขียว ลองชิมดูนะ บอกเลยว่าอร่อย อร่อย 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 ใช่ อร่อย อร่อย ลองชิมดู แบบนี้ไม่เคยทานมาก่อนเลยค่ะ ปกติกินแบบสีเหลืองอะค่ะ แบบมะม่วงที่มันแบบ yellow ค่ะ yellow มันจะเลยนิดหนึ่ง อ๋อ กินได้เลยเนี่ย อร่อย ทานได้เหรอคะ อ่ะ พี่ช่วยบอกเลยสิ ทานได้ค่ะ อร่อยเลย ลองได้นะคะ อร่อยค่ะ ไปอยู่ไหนมาเนี่ยแม่ อร่อยมากเลยค่ะ มาเที่ยวไทยนี่ อันเนี้ยอร่อยมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นส้มตำมะม่วงน้ำปลาหวานอะไรแบบนี้นี่คืออร่อยมากเลยค่ะ ต้องลองกิน กินแล้วจะติดใจ พี่จะไปพูดสำเนียงแบบนี้ทำไม อ่ะ นั่นน่ะสิ ติดไปแล้ว อันนี้น้ำจิ้มอะไรล่ะคะ มะม่วงน้ำปลา น้ำปลาหวานละกัน จิ้ม จิ้มเลย จิ้ม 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 โอเค จิ้ม ขอลองทำมะม่วงอย่างเดียวก่อนได้ไหมคะ แล้วแต่เลย เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยว มันเปรี้ยว นะ ต่อไปลองแบบจิ้ม จิ้ม ใช่ ต่อไปลองแบบจิ้ม อ่ะ ไม่ค่อยกล้าจิ้มเท่าไหร่ กลัวมันจะไม่อร่อย ลองก่อน ลองก่อน จิ้มไปแล้วจะท้องเสียไหม ไม่เสีย กินเลย กินเลย ขอลองชิมอีกทีนึง อร่อย เห็นไหมบอกแล้วว่าอร่อยอ่ะ ยา แผ่นไหม อ่ะ ไปเถอะ อ้าว แล้วนี่ไม่กินให้หมด ไม่ค่ะ มานี่มาแน่ เดี๋ยวจะพาไปที่อื่นอีก พาไปกินไหนดีเนี่ย เดินวนเป็นวงกลม อ่ะ ใช่ใช่ เดี๋ยววนเป็นวงกลม ฉันจะพาไปกินไหนดีเนี่ย เออ มานี่เดี๋ยวบินไป เดี๋ยวบินไปเลย มา มาเดี๋ยวพาบิน นี่วันนี้ฉันจะพามาเที่ยวที่ภูเขา อันนี้เป็นฟาร์ม ฟาร์มฉันเอง มันนี่มีไก่ chicken chicken อ่ะ อ้าว chicken ใช่ chicken chicken อะไรเนี่ยแหละ มา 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 คนเห็นไหม ร้องด้วยมา เฮ้ย อย่าเพิ่งวิ่งหนี นี่นี่ เดี๋ยวพามา นี่นี่ เดี๋ยวอุ้มวัวให้ดูเลย นี่ อุ้ย วัวคุยกับเราด้วย คุย ใช่ ดู เดี๋ยวอุ้มวัวให้ดูเลย นี่ เป็นไง โอ้ แข็งแรงมากเลย ใช่ วัวตัวไม่หนักเลย มาเดี๋ยวอุ้มหมูให้ดู นี่ นี่เป็นไง หมู ตัวเบ้อเร่อเลย เดี๋ยวพามากิน อร่อยดี มาเดี๋ยวพามาลองชิมหมูกระทะสักครั้งหนึ่งในเมืองไทยหรือในชีวิตไม่รู้นะ เอาบาร์บีคิวหรืออะไร เอาอะไรก็ได้ เนี่ยเอาอะไรก็ได้ บาร์บีคิว ลองชิมหน่อยนะ ชิมเลย อร่อยมาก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 เลย ใช่ เป็นไง เธอกินสองถ้วยเหรอ ใช่ กินสองถ้วยเลยเพราะว่าอร่อยมาก นี่น้ำจิ้มเขาเรียกว่าอะไร อ๋อ อิ่มละ ปะ แค่นี้พอ จ่ายตังค์เรียบร้อย ไม่นี่ถังอะไร น่าจะเป็นถังนมวัวอะไรสักอย่างละมั้ง มานี่ พาบินไปต่อ เดี๋ยวพาไปยูมาร์ท ได้คำว่าเขาเอาเฉาก๊วยคือเข้ามาใหม่ ฮะ อะไรนะ เฉาก๊วยไง ได้ยินเป็นอะไร อ้าว มีเฉาก๊วยด้วยเหรอ เฉาก๊วย ที่นี่มีให้เช่าด้วยเหรอ ไม่ใช่ นี่อะไรของแกเนี่ยฮะ เอมม่า เฉาก๊วย อ๋อ เฉาก๊วย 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 เฉาก๊วย
กาซิลี่
เป็นขนมหวานอากาซิลี่ อ้อ อ้อ อ่ะ ฮะ มา อุ้ย อาการหนักนะเนี่ย รู้นะว่าเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนต่างชาติแต่ แล้วอะไรนะ ตอนแรกเห็นบอกชอบ ชอบ ชอบอะไร ชอบเฉาก๊วย เฉาก๊วย อะไรเนี่ย มากินกาแฟ มากินโค้ก ขอบคุณ thank you จ้า พูดจนอายเขาหมดเลย ก็จบไปแล้วนะคะ กับละครสั้นเรื่องเมื่อฉันพาเพื่อนต่างชาติมาเที่ยวไทย เป็นไงกันบ้างคะ ถ้าสนุกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ คลิปหน้าเราจะทำอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามและรอรับชมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย